จากการจัดการเรียนรู้ของโรงเรียนบ้านเปียงหลวง ตามหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด และการยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการศึกษาที่ดำเนินมาอย่างต่อเนื่อง ส่งผลให้ผลสัมฤทธิ์ทางการศึกษาของนักเรียนสูงอยู่ในระดับที่พึงพอใจ เมื่อเปรียบเทียบกับบริบทของการศึกษาในยุคปัจจุบันแล้ว ต้องปรับเปลี่ยนกระบวนการเรียนการสอนตามสถานการณ์โรคระบาดโควิด สิบเก้า โรงเรียนบ้านเปียงหลวง ตำบลเปียงหลวง อำเภอเวียงแหง จังหวัดเชียงใหม่ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงใหม่เขต สาม เปิดทำการเรียนการสอนในแผนการเรียนปกติ ตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล สอง ถึงมัธยมศึกษาปีที่ สาม สู่การเป็นโรงเรียนนำร่องพื้นที่นวัตกรรมรุ่นที่ สอง ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จากการจัดการเรียนรู้ดังกล่าวพบว่า นักเรียนที่จบชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม ได้รับการศึกษาต่อในระดับที่สูงขึ้นเพียง หกสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือได้ออกจากระบบการศึกษา เนื่องจากนักเรียนส่วนหนึ่งเป็นกลุ่มชาติพันธุ์ที่ยังไม่ได้รับสัญชาติไทย ผู้ปกครองให้นักเรียนออกจากโรงเรียน เพื่อที่จะหารายได้ให้กับครอบครัว ซึ่งอาชีพหลักของประชากรในเขตพื้นที่ให้บริการของโรงเรียนส่วนใหญ่ คือเกษตรกร จากข้อมูลเบื้องต้น โรงเรียนได้ศึกษาแนวทางในการแก้ไขปัญหา โดยการสร้างนวัตกรรมการบริหารการจัดการ และการจัดการเรียนรู้ เพื่อลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษา ที่สอดคล้องกับบริบทของชุมชน และศักยภาพของผู้เรียน โดยใช้รูปแบบการเรียนรู้ โดยใช้โครงงานเป็นฐาน บ้านเปียงหลวงโมเดล วงล้อแห่งการเรียนรู้ บ้านเปียงหลวงโมเดล Project Based Learning
การพัฒนารูปแบบการเรียนรู้โดยใช้โครงงานเป็นฐาน บ้านเปียงหลวงโมเดล วงล้อแห่งการเรียนรู้ เป็นการจัดการเรียนการสอนที่เน้นให้ผู้เรียนเกิดทักษะการเรียนรู้ในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด โดยมุ่งพัฒนาผู้เรียนให้เกิดสมรรถนะทั้ง หก ด้าน ผ่านกิจกรรม ห้า ด้านคือ หนึ่ง กิจกรรมพหุวัฒนธรรม สอง กิจกรรมศาสตร์พระราชาสู่ทักษะอาชีพ สาม กิจกรรมนวัตกรสิ่งแวดล้อม สี่ ศูนย์การเรียนรู้ภูมิปัญญาท้องถิ่น โรงเรียนบ้านเปียงหลวง และ ห้า กิจกรรม บี ที แอล Technology Education Learning จากการใช้บ้านเปียงหลวงโมเดล วงล้อแห่งการเรียนรู้ ซึ่งเป็นการจัดกระบวนการเรียนการสอน และกระบวนการจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning ได้ส่งผลให้นักเรียนเกิดทักษะการเรียนรู้ในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด นักเรียนสามารถใช้เทคโนโลยีอย่างสร้างสรรค์ นักเรียนสามารถนำความรู้ไปใช้ในการแก้ปัญหาอย่างเป็นระบบ มีทักษะอาชีพที่จะสามารถสร้างรายได้ระหว่างเรียน รวมถึงสร้างอาชีพที่ยั่งยืนต่อไป
กิจกรรมพหุวัฒนธรรม เป็นการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ในรูปแบบต่างๆ เพื่อให้นักเรียนทุกคนนั้นสามารถเรียนรู้และก็เข้าใจวัฒนธรรมที่หลากหลายของพื้นที่ มีความรักและหวงแหนศิลปวัฒนธรรม ส่งเสริมคุณลักษณะอันพึงประสงค์ให้กับนักเรียน และเพิ่มทักษะชีวิต ใช้พัฒนาการ โฟร์ เอช คือ ด้านสติปัญญา Head ด้านทัศนคติ Heart ด้านเรียนรู้และปฏิบัติจริง Hands และด้านสุขภาพ Health ค่ะ อาทิเช่น กิจกรรมการรำนกรำโต กิจกรรมเต้นจะคือ กิจกรรมระบำจีน กิจกรรมวงดนตรีเครื่องเสียงแสงไต และกิจกรรมสืบสานภาษาและอาหารของท้องถิ่นค่ะ โรงเรียนได้จัดทำศูนย์การเรียนรู้ภูมิปัญญาท้องถิ่นโรงเรียนบ้านเปียงหลวง มุ่งเน้นให้โรงเรียนนั้นเป็นต้นแบบศูนย์กลางแห่งการเรียนรู้พหุวัฒนธรรม รวมทั้งร่วมพัฒนาสื่อและแหล่งเรียนรู้ท้องถิ่น ให้ผู้ที่สนใจได้เรียนรู้ประวัติศาสตร์ และศิลปวัฒนธรรมท้องถิ่น ตลอดจนสืบทอดและเผยแพร่วัฒนธรรมท้องถิ่น ให้เป็นที่รู้จักอย่างแพร่หลาย ทั้งยังเปิดโอกาสให้ผู้ที่สนใจเข้ามาเยี่ยมชมค่ะ
กิจกรรมศาสตร์พระราชาสู่ทักษะอาชีพ โดยน้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง มาใช้ในการดำเนินชีวิต เป็นกิจกรรมที่ส่งเสริมให้นักเรียนมีความรู้ ความสามารถ มีทักษะในการทำงาน การสร้างศูนย์เศรษฐกิจพอเพียง พอเพียงเปียงหลวง และการดำเนินกิจกรรม The Young Designer เป็นการเสริมสร้างผู้ประกอบอาชีพการฝึกหัด เพื่อการประกอบอาชีพในท้องถิ่น ปลูกฝังลักษณะนิสัย การสร้างรายได้ระหว่างเรียน ทำให้นักเรียนห่างไกลยาเสพติดและอบายมุข กิจกรรมนวัตกรรมสิ่งแวดล้อม และกิจกรรม ดี พี แอล Technology Education Learning ใช้เทคโนโลยีสู่การบูรณาการกระบวนการเรียนการสอน การสอนข้ามศาสตร์ ส่งเสริมทักษะอาชีพขั้นสูง การคิดเชิงนวัตกรรม ให้เรียนสามารถบริหารจัดการปัญหาในชีวิตประจำวันและท้องถิ่นอย่างเป็นระบบ สามารถออกแบบและพัฒนานวัตกรรม โดยนำเทคโนโลยีมาใช้อย่างถูกวิธี มีความรู้ ความเข้าใจ และตระหนักถึงความเหมาะสมของเทคโนโลยี เพื่อการอนุรักษ์ทรัพยากรสิ่งแวดล้อมในท้องถิ่นได้อย่างหลากหลายและยั่งยืน การจัดกิจกรรมการเรียนรู้ Coding for Life Smart Life Smart Farm Sharp หนึ่ง และ Sharp สอง เป็นการประยุกต์ใช้เทคโนโลยีเพื่อการสร้างสรรค์นวัตกรรม แปลงผักอัจฉริยะ ถือเป็นการแก้ปัญหาระบบน้ำ และการบริหารจัดการกระบวนการเพาะปลูกของเกษตรกรในท้องถิ่นได้
รูปแบบการจัดการเรียนรู้โดยใช้โครงงานเป็นฐาน บ้านเปียงหลวงโมเดล วงล้อแห่งการเรียนรู้ บ้านเปียงหลวงโมเดล Project Based Learning ขับเคลื่อนการดำเนินงาน ด้วยกระบวนการวงล้อคุณภาพ พี ดี ซี เอ เป็นแนวทางในการพัฒนาคุณภาพและมาตรฐาน นวัตกรรมเชิงพื้นที่ประกอบด้วยขั้นตอน สี่ ขั้นตอน ดังนี้
ขั้นตอนที่ หนึ่ง Plan วางแผนโดยศึกษาวิเคราะห์โครงการพัฒนาคุณภาพ และมาตรฐานการศึกษานวัตกรรม ออกแบบกิจกรรม ตารางกิจกรรม แบบวัดผลและประเมินผล ขั้นตอนที่ สอง Do ลงมือปฏิบัติโดยสำรวจสภาพข้อมูลพื้นฐาน วิเคราะห์ผู้เรียนเป็นรายบุคคล เพื่อการจัดการเรียนรู้ให้เต็มตามศักยภาพ และใช้กิจกรรมพหุวัฒนธรรม กิจกรรมศาสตร์พระราชาสู่ทักษะอาชีพ กิจกรรมนวัตกรสิ่งแวดล้อม ศูนย์การเรียนรู้ภูมิปัญญาท้องถิ่นโรงเรียนบ้านเปียงหลวง บี พี แอล Technology Education Learning ในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน โดยเน้นกระบวนการจัดการเรียนรู้ Active Learning ขั้นตอนที่ สาม เช็ค ประเมินโดยการจัดการประเมินตามสภาพจริง วิเคราะห์สภาพปัญหาสาเหตุจากการเปรียบเทียบเป้าหมาย กับการดำเนินงานตามแผน เพื่อให้ทราบว่าต้องปรับปรุงแก้ไขอย่างไร ขั้นตอนที่ สี่ Act ปรับปรุงแก้ไข ได้แก่ การนำผลการวิเคราะห์ปัญหาและสาเหตุมาปรับปรุงแก้ไข เพื่อให้เกิดการพัฒนาในปีการศึกษาต่อไป ซึ่งการประเมินตามสภาพจริง ใช้การประเมินผลแบบรอบด้าน ทั้งการนำรูปแบบวิธีการพัฒนาไปใช้กับกลุ่มเป้าหมายอื่นๆ ภายใต้บริบทเดียวกัน เผยแพร่ผลการพัฒนาในรูปแบบต่างๆ สู่เพื่อนร่วมวิชาชีพ วิธีการและผลการเผยแพร่วัฒนธรรมอาทิเช่น ได้จัดการเผยแพร่ผลการพัฒนากิจกรรมในระดับสถานศึกษา เช่น งานกาดมั่วโคฮอม ได้จัดการเผยแพร่ผลการพัฒนากิจกรรมในระดับเขตพื้นที่การศึกษา เช่น งานโคกหนองนาโมเดล ได้จัดการเผยแพร่ผลการพัฒนากิจกรรมในระดับประเทศ โครงการ โอท็อป จูเนียร์
ดังนั้นจะเห็นได้ว่ารูปแบบการเรียนรู้โดยใช้โครงงานเป็นฐาน บ้านเปียงหลวงโมเดล วงล้อแห่งการเรียนรู้ บ้านเปียงหลวงโมเดล Project Based Learning เป็นนวัตกรรมการจัดการเรียนการสอน ที่ส่งเสริมและพัฒนาผู้เรียนได้อย่างมีประสิทธิภาพ พร้อมทั้งส่งเสริมทักษะในศตวรรษที่ สิบเอ็ด ให้กับผู้เรียน ควบคู่ไปกับการเรียนการสอนในด้านวิชาการ ดังคำขวัญของบ้านเปียงหลวงโมเดล วงล้อแห่งการเรียนรู้ที่ว่า เป็นแหล่งเรียนรู้พหุวัฒนธรรม น้อมนำศาสตร์พระราชาสู่ทักษะอาชีพ ผ่านกระบวนการเรียนรู้ Active Learning ผู้นำด้านนวัตกรสิ่งแวดล้อม พร้อมสร้างสรรค์เทคโนโลยีดิจิทัล